สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำกลยุทธ์การเทรดของมหาบอทนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ชื่อว่า EMA 125 500 นะครับ พอเห็นกลยุทธ์นี้อาจจะงงๆนะครับว่าเราใช้ EMA เยอะขนาดนั้นกันไปทำไม จริงๆที่เราใช้ EMA เยอะขนาดนี้นะครับ ด้วยเหตุผลว่าเราต้องการให้มันเทรดใน time frame 1 นาทีนะครับ ซึ่งสังเกตบนหน้าจอนะครับ กราฟที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้เป็น time frame 1 นาทีนะฮะ ถ้าสมมุติเราใช้ EMA 10 EMA 21 เดี๋ยวผมจะซูมไปให้ดูนะครับ ลองดูนะครับ EMA 10 21 เนี่ยเห็นไหมมันจะใกล้แท่งมาก แล้วมันจะตัดขึ้นตัดลงตัดขึ้นตัดลงบ่อยมากนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราเทรดด้วย time frame 1 นาทีเนี่ย โอ้โห เทรดกันกระจายเลยนะครับ cut loss กันกระจายเลย แล้วแทบจะไม่ได้เทรนเลยนะครับ ดังนั้นแล้วเราก็เลยปรับให้ EMA มันกว้างออกมานะครับ จาก 10 21 มาเป็น 125 และ 500 นะครับ 125 เส้นแดง 500 คือเส้นฟ้านะครับ พอเราปรับ EMA ให้มันกว้างมาจะเห็นนะฮะว่าเราจะสามารถเห็นเทรนในช่วงสั้นๆของกราฟนาทีได้แล้วนะครับ ซึ่งพอเราเห็นเทรนในช่วงสั้นๆในกราฟนาทีเนี่ยนั่นหมายความว่าเราสามารถให้บอทมันทำงานทุกนาที แล้วก็ให้บอทมันสามารถทำรายวันให้เราได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นไม้นี้นะ อันไม้นี้อาจจะเป็นไม้ที่ยาวหน่อยนะครับ บอทมันจะทำกำไรให้เราตั้งแต่วันที่ 13 ตอน 7:45 นะครับ แล้วก็มา take profit ให้เราตอนวันที่ 4 ตอน 5:41 นะครับ หรือบางไม้ที่มันสั้นๆนะครับ มันอาจจะทำกำไรให้เราในวันเลย อย่างเช่น พอนี้มัน short ลงมาใช่ไหมมันก็จะมาเปิด short ตรงนี้นะครับ แล้วก็ประมาณ5โมงกว่าๆแล้วก็มาปิด short ที่แท่งนี้นะครับ มาปิด short ที่แท่งนี้ตรงที่มันตัดขึ้นตรงนี้นะครับ มันก็จะทำกำไรให้เราตั้งแต่ช่วง5โมงกว่าๆแล้วก็มาขายให้เราตอนบ่าย2ของอีกวันหนึ่งให้ตอนตี 2ของอีกวันหนึ่งนะครับกลางคืน แล้วก็บางไม้อาจจะแบบว่าตัดลงนี้นะครับตัดลงนี้ตอน 11โมงแล้วก็มาหมดเทรนตรงนี้นะครับ ตอนประมาณบ่าย2ก็สามารถจะทำกำไรในวันได้นะครับ แต่ข้อเสียของกลยุทธ์นี้ก็เหมือนกลยุทธ์ EMA ใน time frame อื่นๆนะครับ ก็คือโอกาสที่มันจะตัดขึ้นตัดลงในช่วงแคบๆ และเกิดการ cut loss ก็ยังคงมีอยู่นะครับเนี่ยลองดูเส้นส้มเส้นฟ้านะครับเนี่ยตัดขึ้นแป๊บเดียวตัดลงอีกแล้วก็จะมีการ cut loss อยู่นะครับ ถ้าสมมติว่า sideway อย่างนี้ตัดขึ้นตัดลงก็ยังมีการ cut loss อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าวิธีการนี้คือเราต้องการมองหาเทรนในเส้นสั้นๆ ในช่วงสั้นๆนะครับ แล้วก็ต้องการเข้าเทรดให้ไวในแต่ละวันเนี่ยให้มันมีการเข้าเทรดได้บ่อยๆนะครับผม ซึ่งกลยุทธ์นี้อาจจะเหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบทำกำไรรายวันนะครับ ชอบทำกำไรรายวัน ชอบแบบว่าให้มีการเข้าเทรดบ่อยๆนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการเทรนในระยะยาวๆ ต้องการจะ run trend ระยะยาวๆทำกำไรไม้ใหญ่ๆ อาจจะไม่เหมาะกับกลยุทธ์นี้นะครับ ดังนั้นแล้วลองพิจารณาประกอบกับ backtest ก่อนที่จะเข้าลงทุนนะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีในการลงทุนครับ